ทำนายความฝัน ฝันเห็นพวงมาลัย หรือฝันว่าได้พวงมาลัย ในตำราพราหมณ์โบราณ ฝันว่าได้พวงมาลัยแปลว่ากำลังจะได้เจอเนื้อคู่อุปถัมภ์ เป็นคนที่รู้จักกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ฝันว่าได้พวงมาลัยเนี่ยจะได้เนื้อคู่ที่เคยทำบุญทำกุศลร่วมกันมา เป็นคู่บุญญาบารมี เป็นคู่วาสนา จะมาอุปถัมภ์ หากท่านฐานะยากจน ก็จะเจอคู่ที่จะมาอุปถัมภ์ให้ตัวเองเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสบายขึ้น อาจจะได้แฟนรวยก็ได้ หรือแฟนฐานะดีปานกลาง ได้แฟนฐานะดีปานกลาง เนื้อคู่ของท่านเป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นคนที่มีศีลมีธรรม เป็นคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ ทีนี้เราจะมาใช้ไพ่ทาโร่เปิดขยายเพิ่มเติมนะคะ ใช้ไพ่ทาโร่เปิดขยายเพิ่มเติมอะค่ะ ไฟไหม้ ราชาไม้ คนอ้วน มีคนอิจฉาทำของ มีคนมาหา เด็กกำพร้า ฝันเห็นพวงมาลัย กรุณา กรุณา รีบทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ ฝันว่าได้พวงมาลัยเนี่ยนะ คุณควรจะทำบุญให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อแก้เคล็ด จะมีเพศตรงข้ามมาหาที่บ้าน จะมีเพศตรงข้ามมาหาที่บ้าน มีผู้หญิงแก่กว่าอิจฉาริษยา มีผู้หญิงแก่กว่าอิจฉาริษยา ให้ระวังจะถูกทำเสน่ห์ เอ้ย ให้ระวังจะถูกทำของสาปแช่ง ถูกทำไสยดำสาปแช่ง ท่านจะมีปัญหาทะเลาะ ท่านจะมีปัญหาทะเลาะกับผู้หญิงที่อายุมากกว่า ทะเลาะกับคนอ้วน จะทะเลาะกับคนอ้วน ทะเลาะกับผู้หญิงที่แก่กว่า ท่านจะมีเจ้านายอุปถัมภ์ มีเกณฑ์ได้แฟนที่อายุมากกว่าหลายปีค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเลขนำโชคนะคะ พวงมาลัย มันได้เป็นไพ่พญานาค เออ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง ห้า ค่ะ ฝันเห็นพวงมาลัยเนี่ย แปลได้ว่าท่านน่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้า มีโชคมีลาภดีค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ